การใส่เบิดอันนี้ก็ซื้อไปซื้อเอา
อืม
ตัวนี้นี่ไม่ได้เพราะอย่างนี้ได้เพราะ
ไปตลาด เออผู้ไปตลาดก็มีอยู่
เดี๋ยวพอสามเสียเด่นบ่
ไปสามอัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ท่านบ่พา
นี่เด้ผู้ผู้ตีเสา
โอ้
เออ
ไฟ
คือดีแท้บัดเนี่ย
ต่อต่อข้อ
เออ คือว่าเอาค้อนตีพอ
สามก้อน
ไปละบาท
มันสะท้อนเนาะ
ท่านบ่พาเด้อ
บอย
เบิดที่สิได้สิไปเบิดเบิด
เบิดนั่นล่ะ
เออ
เบิด
ทั้งสามข้อนั่น
อ๋อก็เดียวเนี่ย
อยู่หันนั่นน่ะ ก็เดียวบ่ได้
ที่เออข้อเดียว
ก็เดี๋ยวได้สิบไพ่อ่ะ
เออ
บ่ได้
คันพาทั้งพาเด้เนี่ยคันบ่พาอาจจะบ่ได้เนี่ย
บ่ได้
ไม่มีการทาย
พาแล้ว
นี่เด้อ
ตัดเพราะพาว่านี่ก็พาครึ่ง
อยู่ไปละสองบาทก็
เออโดยมากมันคันบ่พานี่มันสิถึกไฟระบาดแล้ว ก็ห้าบาทซื้อมาแม่คัน
แต่เขาลงทุนมาเท่าเนี่ย
แต่ว่าอันแต่ว่าจะเป็นไผนี่ไผหนึ่งมันเท่าไหร่บ่เนี่ยเนาะ
ไผแล้วแต่ ไผยี่ห้าก็มีสามสิบมียี่สิบมีแล้วแต่เจ้าของเจ้าสามสิบ
แล้วแต่เจ้าแล้วแต่ใส่หนาใส่ใส่หนาใส่บ่หนา
แล้วใส่หนาใส่บางแล้วแต่ไผสั่นไผยาว
เออ
เป็นน้ำคนมาซื้อพุ่นเนาะ
<laughs> เปลี่ยนนำคนมาซื้อ ถือกันบ่หรือว่าอันนั่นติ
เออผู้ผู้มาซื้อนี่ยามบ่มีเท่าใดก็เอา
เออ
นะ
เอออาศัยบางนั้น
ผู้นั้นนี่ขายยี่สิบห้าบาทก็จำเป็นก็ได้ซื้อบัด
อืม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 
ผู้ขายยี่สิบก็ซื้อ
เออ